ตำนาน สิบ กว่าปีร้านต้นตำรับหมูเยอรมัน
ขา
สองร้อยหกสิบปลานิลสองร้อยหกสิบผัดเม็ดมะม่วง
สิบ ไก่
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าท้ายด้วยบิงซูเกล็ดหิมะมีทั้งไซส์ใหญ่และไซส์เล็กอยู่อุตรดิตถ์ในช่วง
จบ ใคร
สิบ ปีนี้จะต้องคุ้นเคยกับร้านต้นตำรับที่มีห้องจัดเลี้ยงใหญ่มากมีห้องรับจุได้
มี
ยี่สิบ คนพร้อมคาราโอเกะมันๆสำหรับใครสายโยกสายฟลอร์ต้องมาแล้วครับอาหารจัดหนักจัดเต็มเริ่มกันที่ขาหมูเยอรมันตุ๋นสมุนไพรสามชั่วโมงกรอบมากชิ้นใหญ่ชิ้นโตล่อนออกมาเหลือแต่กระดูกราดน้ำจิ้มทั้งสองอย่างแล้วมันแซ่บทั้งหวานทั้งซีฟู้ดลงตัวขาหมูเยอรมันกรอบมากๆกรุบกรุบกันเลยจิ้มไม่พอขอเพิ่มได้น้ำแซ่บๆกับต้มแซ่บกระดูกมาพร้อมกับหม้อไฟร้อนๆลาสดโล่งคออร่อยแซ่บมะเขือเทศเพื่อสุขภาพดีเฮ้
สำ อา เริ่ม กร ทั้ง หนัง น้ำ สด เสิร์ฟ เวลา กิน ปา
ปลาเสิร์ฟมาเต็มจานตัวใหญ่มากกับเมี่ยงปลานิลกินกับใบชะพูในฉบับคนไทยอร่อยหอมเผ็ดในหนึ่งคำที่ร้านเขาจะล่อนเนื้อปลาออกมาจากก้างให้แล้วอันนี้ดีให้เรากินง่ายไม่ต้องลำบากหนึ่งตัวที่มีความอร่อยไม่แพ้กันคือไก่ผัดเม็ดมะม่วงซอสจะมีความหอมซึมลงไปในไก่เลี่ยนด้วยการเคี้ยวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ให้ความมันที่ร้านยังมีอาหารแบบหนักๆอีกเพียบจะเป็นชูชีปลาเนื้ออ่อนหรือจะเป็นผัดชาปลากดคังช่วงวันหยุดหรือใครต้องการมากินในครอบครัวใหญ่มาเลยครับเพราะว่าโต๊ะเขาเยอะมากท้ายด้วยของหวานด้วยบิงซูสตรอเบอรี่เซตเล็กหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเท่านั้นนมตัวสตรอเบอรี่ช่วงนี้กำลังหวานดีเลยเล็กกินได้ประมาณสามคนหรือจะเป็นบิงซูเมลอนเซตใหญ่แบบใหญ่จริงๆเพราะว่าให้มาแบบพูนๆเนื้อเมลอนหวานๆที่ร้านต้นตำรับเขาจัดเซตพาอีกด้วยเซตใหญ่สามารถศูนย์ได้ข้าวหวานน้ำจะเป็นข้าวกล่องเริ่มต้นเจ็ดสิบห้าร้านเปิดทุกวัน
หอ อร่อย ที่ ทำ อีก ตัว ตัด ที่ ไม่ว่า นี่ จบ หอม เสร็จ ใหญ่ ด้วย เสร็จ หรือ ป
สิบเอ็ดโมงจนถึงสี่ทุ่มเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แล้ว